แนบกับหูเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล
ชาวสุพรรณ
กลัวประสาทหูเสียเหรอ
อือฮึ มือไม่จี้ตรงนั้น
ไออะไรนะ อืม ข้าวตัง อืมอืมอร่อย อืม
เฮ้ย มันอยากกินแล้วน่ะอยากกินแล้ว
มีคนอยากกิน
อยากกิน
เห็นกินด้วยตอนนี้แสนดีชอบแย่งกินค่ะ แสนดีจงใจ
ระวังนิ้วเน่า
เล็บคมมากเลยนะ
ระวังนิ้วเน่านะแอนดี
นิ้วเน่า
นิ้วเน่าแน่
อุ้ยอุ้ย เน่าแน่
นิ้วด้วนแน่
โมยิงสิ
ทรงผม
ฮัลโหล
วันนี้ทรงผมมดตะนอย
ฮัลโหล
เขาลืมใส่ลำโพงมาหรือเปล่า
เบาอะ
อืม
ถ้าจนไม่ได้ยิน
อืม เบามาก แม่แสนดีจะรีวิวของเล่นค่ะ ง่วง
เพิ่งตื่นไม่เหรอลูก
ใส่แว่นไหม ใส่แว่นในบ้าน
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์มาฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล are you there? Hello.
เอารับโทรศัพท์เร็ว
Hello
Please pick up the phone. โอเคนั่นใช่ดูดิ
อ้าว
ฮัลโหลโอ้โหฮะ
อ๋อมีคนโทรมามีคนโทรมา
ฮัลโหล
มาพอดีเลย
โอเคโอเคมีคนโทรมาฮัลโหล
หัวท้ายใจก่อนครับ
daddy
<laughs>
ขอสายใครครับ
อืม
แสนดีเลยครับตกรอบ
อ้าว
อ้าว
ทิ้งไปเลย
ตายเลย
ตกรอบไม่ยอมตกรอบ ไม่ยอมตกรอบ
มันจริง
อ้าว
ๆงงดิงงดิอะไรวะเนี่ย
ยังตกอยู่ไหมเนี่ยค่ะ เห็นพี่คนสวยซ้อมมาตั้งแต่หัววันค่ะเขาเป็นดัมเมเยอร์ค่ะ
อ๋อเหรอ
ทำไมนะ
แสดงว่า
พี่คนสวยคนไหนเอด้าเหรอ
พี่คนสวย
ไม่
มาก
ไม่ใช่เห็นมากันเป็นกลุ่มอะไม่รู้ว่าไหน
น้องแสนดีก็ไปแอบดู
มากันหลายคนเลยซ้อมควงกระบอง
อืม
อ๋อแบบว่ามากับเพื่อนๆมา
ใช่ พ่อกับปู่สนุกกว่า
ฝนตก ฝนตกนู่น
แสบตาเปล่า ไฟแรงไปไหม
อะไร
ไหนง่วงง่วงอีกแล้วเหรอ
ง่วงอีกแล้วเหรอ
ง่วงแล้ว ไปไหม Rescuer ไปดู Rescuer ไหม ใส่แว่นตาอ่ะอะไร
แล้วมันตา
ใส่ดิ อ่ะพ่อใส่ดี
อ่ะ
เดี๋ยวจิ้มตาพ่อใส่สิ นี่ไม่ได้เดี๋ยวจิ้มตาฮัลโหลนั่นมันไม่ใช่โทรศัพท์
อ๋อฮัลโหล
มันโทรศัพท์แล้ว หนึ่งสองสาม
อ่ะใส่ใส่ไหมใส่ไหมใส่ เออ
โอเคมองกล้อง
อาสวัสดี
เยี่ยมมา
โอเค
โ
ก
ฮัลโหล
หเฟี้ยวมากเลย
เยี่ยมมาก
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
นี่ดึงหน้าด้วย
เยี่ยมแล้วโอ้โห
แต่แต่แต่
ทำไมมันมืดงี้วะ
แต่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 
นั่นนั่นนั่น เอิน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 นิ่งนิ่ง อันนี้ของปู่อันนี้ของหนู
นี่เต้นเต้น
ไปเที่ยวกลางคืนเหรอ
นี่ใช่ไหม
ไม่ไปโอเค
นี่แบบ
มันมืดแล้วนะมันมืดแล้วนะ มันมืดแล้วนะนอนไหม
แต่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 
หลับ อ๋อมันมืด
ทำอะไร
มันมืดมันมืดมันมืดแม่มันมืด
ทำอะไร นี่เท่เท่ นี่ นี่เท่มากยังกับบอยแบนด์
พยายามสะบัดสะบัดแว่นอยู่ไม่ยอม
อ๋อ แต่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 
เฮ้ยมันย่าอยู่ตรงนั้นนี่
แต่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 
ทักทายคุณย่าสิคุณย่า
ฮัลโหล
เห็นคุณย่าไหมเห็นคุณย่าไหม
ทักทายคุณย่าสิ
เห็นไหมคะ ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยนะมันมืดนะ
มันมืด
เดี๋ยวปู่นะอ่ะโอเค ดูอะไร อย่างนี้แล้วดูอะไร
ใส่แว่นอย่างนี้ต้องร้องแรปเปอร์
เสือย่าอยู่ไหนดูสิ
คุณย่าล่ะคะ
คุณย่าอยู่ไหนชี้สิ อ๋อนั่นเหรอ
โอ
โอ้
bye bye คุณปู่ล่ะคะ
โอ้บายบายยาย ปู่อยู่ไหน
คุณปู่คนไหนคุณปู่คนไหน
ชี้คุณปู่สิ
ปู่
คนไหนคือคุณปู่อะชี้ที่ชี้เอามือจับคุณปู่เลย นั่นไม่ใช่แล้ว
ไปไหนละปู่
คุณปู่อยู่ไหนคุณปู่
ถอดแว่นเลยถอดแว่นเลยมันมองไม่เห็นใช่ไหมมองไม่เห็นเลย
<laughs> มองไม่เห็น
มองไม่เห็นถอดยังไงวะเนี่ยโอ้โห
<laughs> นี
แล้วปู่คนไหน
่
แล้วปู่คนไหน
ปู่ละคะปู่ละคะ
เดี๋ยวนี้
อ่ะพ่อละ
แล้วปู่คนไหน
ฮัลโหล ฮัลโหล ดูครับ โทรศัพท์มาแล้วรับเลยเออได้ฮัลโหล
อ๋อรุ่นไหนเนี่ย
ฮัลโหล
ไอฟง
ฮัลโหล
สมัยก่อนมีโนเกียเอ็นเกจเนี่ย
ฮัลโหล เว้ย
รับอย่างเงี้ย
แท้แก
เอามา
ไม่ทิ้งนะเอามา
ให้พ่อให้พ่อ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ามาอีกแล้ว
ฮัลโหลแสนดี แสนดีได้ยินไหม อ่ะคุยกับแสนดีแสนดีคุยกับแสนดีหน่อย
อ่ะ <laughs> อืม
อ้าว ไออยากจะคุยด้วยอย่างเงี้ยเหรอไม่อยากจะคุยด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว น้อง1ขวบค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลแสนดีไม่มีอารมณ์ เข้าใจเปล่า อะไรอ่ะนี่มันนก นก นก อะไร นมไหมดูนมไหม นม
<laughs>
กินไม่ได้หรอกอันเนี้ย
ทานข้าวหรือยังทานแล้ว
กินไม่ได้เลยอยากจะกินแต่เขาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
เฮ้ยมันคืออะไรข้าวเหรอ
อยากจะกินแต่เขาเลย
แล้วแสนดีก็มีของกินของแสนดีด้วยนะ
ไม่มีอะไร กินอะไรกันนะอยากรู้จริง
อืม เออคืออะไรพ่ออันนี้คืออะไร
ๆเอ๊ะกินอะไรวะ
ข้าวตังทรงเครื่อง
ข้าวตังทรงเครื่องพี่ๆเคยกินไหม
เฮ้ย
อืมโอ้มาก
แต่ว่าหนูก็เพิ่งมาเคยกิน
หลายคนไม่เคยกิน
จริงเหรอ
ตอนที่แม่มา
เพราะเราเคยกินแล้วคุณย่าชอบกิน
อืม
เออ
แต่ถ้าย่าไม่ซื้อมาก็ไม่
เพิ่ง
น่าจะไม่เคย
นะ
ค่ะ
ไอเนี่ยเหรอแต่นี่กินไม่ได้ต้องโตกว่านี้หน่อยนึง ต้องขวบครึ่ง
แต่เดี๋ยวเมื่อไหร่จะครบครึ่ง อ่ะ
ยังต้องพูดได้ก่อนพูดได้ยัง